ส่องความเคลื่อนไหวนักตบสาวไทยก่อนลุย AVC ครับที่ฟิลิปปินส์สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตามการฝึกซ้อมของนักตบหญิงทีมชาติไทยนะครับชุด AVC ครับ 2022 นะครับก็วันนี้นะครับก็ได้เล่น weight training นะครับที่อยู่ที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อเตรียมตัวลงการแข่งขันในรายการ PPTV วอลเลย์บอลหญิง AVC ครับ 2022 ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งจะมีการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 สิงหาคม 2565 นะครับ ก็แฟนๆวอลเลย์บอลนะครับก็สามารถชมการถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 และช่อง PPTV นะครับ HD 36 นะครับ .com นะครับ ส่วนทางด้านโปรแกรมการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเรา ไป ดูรายละเอียดกันเลยนะครับในวันที่ 21 สิงหาคมนะครับเวลา 14:45 น.นะครับ ไทยพบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็วันที่ 22 เวลา 14:45 น.ไทยพบออสเตรเลีย แล้วก็วันที่ 23 ไม่มีการแข่งขันนะครับวันที่ 24 นะครับวันพุธเวลา 14:45 น.ทีมชาติไทยพบกับไต้หวันนะครับ แล้วก็วันที่ 25 สิงหาคมเวลา 14:45 น.ไทยพบคาซัคสถานนะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับในรอบแรกนะครับว่า ทีมสาวไทยจะทำผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีทั้งญี่ปุ่นออสเตรเลียไต้หวันและคาซัคสถานนะครับเพื่อนๆคิดว่า ทีมชาติไทยนะครับจะ ชนะ รวดเลยหรือเปล่านะครับต้องมารอผลการแข่งขันกันนะครับแต่อันนี้เรา ช่างยอดก็นำภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของนักตบสาวไทยมาฝากทุกคนนะครับ ก็ถือว่านะครับให้หายคิดถึงกันเนาะเพราะว่าแฟนๆหลายคนก็อยากจะทราบความเคลื่อนไหวของนักตบสาวไทยนะครับว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ น่าจะมาครบกันทุกคนเลยนะครับแต่ว่าต้องรอดูประกาศรายชื่ออีกทีหนึ่งนะครับที่จะ แข่งขันที่ทางทีมสตาฟโค้ชนะครับเลือกว่าจะเลือกใครเป็นตัวจริงและตัวสำรองในการแข่งขันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการอัปเดตรายชื่อล่าสุดช่างยอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ช่างยอดต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ